ในกลุ่มวัยแรงงานเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของงานพัฒนาชุมชนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มจากกลุ่มน้องๆ ซึ่งจะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าให้เขาได้เรียนรู้ในเรื่องของการเพาะกล้าต่างๆ อย่างน้อยๆ ก็จะมีความหวงแหนในความเป็นชนเผ่าของตนเอง ซึ่งจะต้องอยู่กับป่า ต้องมีส่วนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ก่อนที่จะมาเป็นโครงการเพาะกล้าสร้างมูลค่าพัฒนาทักษะอาชีพโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะ ซึ่งแต่ก่อนคุณครูก็อยู่ที่กศน.อำเภอล้องกวาง ตอนนั้นยังไม่ได้บรรจุเป็นข้าราชการครูเต็มตัวนะคะ ก็อยู่กับชนเผ่าม้งในหมู่บ้านจะมีปัญหาในเรื่องของยาเสพติดเป็นส่วนใหญ่ ชาวบ้านน่ะไม่ค่อยมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนมาก ทีนี้คุณครูก็ศึกษาชุมชน เริ่มตั้งแต่เข้าพื้นที่คนเดียวเข้าหาผู้นำก็เริ่มชักชวนเชิญชวนกลุ่มก็จะมีกลุ่มเด็กๆกับกลุ่มผู้สูงอายุ เราก็เริ่มที่จะส่งเสริมในเรื่องของการปลูกพืชผักต่างๆผลไม้หรือว่าไม้ผลพาชาวบ้านรวมกลุ่มตอนแรกก็มีไม่ถึงสิบคนนะคะที่เข้าร่วมโครงการในการ สร้างป่าสร้างรายได้ตอนนั้นพอจากตรงนู้นแล้วมาบรรจุที่กศน.อำเภอลองซึ่งเป็นครูผู้ช่วยเนี่ยก็มีนักเรียนชนเผ่า
หนูชื่อเด็กหญิงกวิสราวันศรีอยู่ชนเผ่ากะเหรี่ยง
หนูชื่อเด็กหญิงนภัสวรรณ ปูล่า ชื่อเล่นชื่อออมสิน ชนเผ่ากะเหรี่ยงค่ะ
จะอาเมงทันชนกหมูแปงจากเกกะเลียง
จาอาเมงเด็กหญิงณัฐนิชาหมูแปง ชนเผ่ากะเหรี่ยง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิยดาสุวรรณศรี ชื่อเล่นชื่อใบบัว อยู่ชั้นป ห้า
ชนเผ่าม้งกับชนเผ่ากะเหรี่ยงมีความแตกต่าง แต่ว่าในการใช้ชีวิตเขาก็ต้องอยู่กับป่า เขาต้องใช้ชีวิตอยู่กับป่า เพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมที่จะเป็นการสร้างความตระหนักให้เขารักในการปลูกต้นไม้อนุรักษ์ป่าไว้ นอกจากตระหนักแล้วยังไม่พอน้องๆจะต้องฝึกการปฏิบัติจริง ก็เลยชวนให้น้องๆเข้าร่วมโครงการเพาะกล้าสร้างมูลค่านะคะ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตแล้วก็สร้างอาชีพของตนเองในอนาคตให้กับตนเอง แล้วก็ไปสอนเพื่อนๆในโรงเรียนไปทำที่บ้านให้พ่อแม่ได้เห็น แล้วก็ไปเป็นการนำกลุ่มเยาวชนของชุมชน
ตอนที่ได้ทำกิจกรรมกับคุณครู หนูได้ปลูกผักหลายชนิดเลยค่ะ เช่น ผักเชียงดา มะเขือ ผักบุ้ง แล้วก็คะน้าเม็กซิโกค่ะ
คุณครูสอนวิธีการปลูกมะเขือให้ค่ะ หนูชอบวิธีการปลูกมะเขือมากค่ะ
พันธุ์มะเขือของน้องๆที่เอาไปปลูกจะเป็นพันธุ์พระราชทานนะคะ เป็นมะเขือที่ไม่เหมือนทั่วไปนะคะ เป็นลูกเล็กๆแต่มีความอร่อย
สอนการปลูกผักค่ะ ปลูกผักพวกผักบุ้ง
หนูได้ปลูกต้นอะโวคาโด ต้นผักเชียงดา ต้นผักบุ้ง หนูชอบปลูกต้นอะโวคาโดมากเลยค่ะ ถ้าได้ผลต้นอะโวคาโดแล้ว เราก็สามารถเก็บเมล็ดมันไปเพาะปลูกอีกได้ค่ะ
ตอนที่เรียนกับคุณครูหนูได้ทำกิจกรรมปลูกผักค่ะ มีปลูกอะโวคาโดกับผักบุ้งค่ะ
กิจกรรมที่คุณครูได้ทำซึ่งน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใจเพื่อชาวบ้านได้พึ่งพาตนเองด้วยตนเองนะเจ้าเนาะโดยการที่เราจะเป็นคนดีในสังคมเนี่ยเราต้องเริ่มจากตัวเราและเราก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีตัวเองนะเจ้า
จะประทับใจคุณครูในเรื่องแล้วก็การสอนเธอแล้วก็โกมอหน้าก็ได้
จากที่คุณครูสอนปลูกมะเขือ หนูสนุกมากเลยค่ะ มันเป็นพืชที่หนูจะปลูกและเอาไปขายในอนาคตค่ะ
หนูจะเอาความรู้นี้ไปถ่ายทอดแบ่งปันชาวบ้านในหมู่บ้านของหนูค่ะ
ขอบคุณคุณครูที่ให้ความรู้ของหนูนะคะ หนูจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
หนูจะเอาวิธีการปลูกพืชที่คุณครูสอนไปบอกเพื่อนๆ แล้วก็บอกญาติๆที่อยู่ในหมู่บ้าน เพื่อให้เป็นความรู้ต่อไปค่ะ
คุณครูก็จะทำตัวเป็นแบบอย่างให้น้องๆแล้วก็ชาวบ้านที่เป็นลูกศิษย์คุณครูก็จะถ่ายทอดทั้งหมดจะเป็นวิธีการหรือเอกสารต่างๆคุณครูสามารถที่จะมอบให้กับทุกคนได้ถ้าสามารถเอาไปใช้ประโยชน์กับชาวบ้านได้เจ้า